เรามาลองแบะให้ดู จะแตกไหมเนี่ย อือหื
อ
อื
ม
โอ้โห เยิ้มเยิ้มเลย
เยิ้มเลยครับ
ลาวาสมชื่อจริงๆ สวัสดีครับ วันนี้ เราก็จะมาแนะนำสินค้าอีกชิ้นหนึ่งนะครับของ เอ่อ ที ที Family Shop นะครับ ใน Lazada เอ่อ อันนี้ก็จะเป็น ตัว ขนมอีกแล้วครับ จะเป็นขนม ที่เป็นคุกกี้ แล้วก็จะสอดไส้ช็อกโกแลตด้านในนะครับ ซึ่ง อันนี้เขามียี่ห้อไหม
ชื่ออะไรอ่ะ Unico ลาวา
อืม ประมาณนั้นแหละ
เรียกง่ายๆว่าคุกกี้ลาวาแล้วกัน นี่อันดับหนึ่งเลย
อืม
best seller เลยนะครับ
อืม อันนี้เนี่ย บางที่เขาอาจจะทำแบบช็อกโกแลตเหลวๆนะ เอ้ย เป็นแบบ ก้อนๆแบบแข็งๆอ่ะ แต่ที่นี่เขาแบบให้มาแบบลาวาจริงๆนะครับ โอเค อืม ส่วนในนี้เนี่ย ห้า เอ้ย หนึ่งอันเนี่ย จะมีห้า ห้าแพ็ค ห้าซอง ในกล่องนะครับ ในหนึ่งกล่อง โอเค มาแกะกันเลย
สนใจซื้อได้ที่ไหนครับ
ที่ ที ซี Family Shop ครับ
ใน ลาซาด้า
หนึ่งกล่องก็มีห้าซอง อย่างที่บอกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า จะมีห้าซองในหนึ่งแพ็ค อ่า อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับ โอเค นี่ โอ้โห นี่ดูสิครับ โคตรน่ากินอ่ะ มันจะเป็นชิ้นประมาณไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ เด็กสำหรับเด็กอาจจะใหญ่ไปนิดนึง แต่ว่าสำหรับผมก็ถือว่าชิ้นประมาณกลางๆ พอดีคำ ก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้ จากที่ดูแล้วเอาไปจิ้มกับนมน่าจะอร่อย อร่อยเลยแหละ กินแทนอาหารเช้าเลยถ้าใครรีบๆนะครับ มา เรามาลองแบะให้ดู จะแตกไหมเนี่ย อือหื
อืม
อ โอ้โห เยิ้มเยิ้มเลย
เยิ้มเลยครับ
ลาวาสมชื่อจริงๆ ตรงปกตรงชื่อ
อือหือ ของเขาดีจริงครับ
ถ้ามันแตกไปนิดหน่อย ไม่นิดอ่ะ อืม เฮ้ย ตัวคุกกี้เขาอร่อยนะ มันแบบเหมือนมีอะไรแบบเหมือนเป็นธัญพืชนิดๆน่ะ ก็ไม่ได้แบบรู้สึกขนาดนั้น จะมีความรู้สึกแบบ มันจะกรึบๆนิดนึง โอเค อืม โคตรอร่อย อันนี้มันเป็นอะไรนะ สินค้าขายดีเลยใช่ไหม
ใช่น้ำโน่หนึ่งเลยครับ best seller เลยครับตัวนี้ นี่ครับ best seller
อืม
นี่ครับ ร้านเราเรารีวิวกินให้ดูเลยนะครับ
<laughs>
แกะสดๆครับ เพื่อทุกคน
เขาจะกล้ากินไหมเนี่ย <laughs> เขากินอย่างนี้
อันนี้คือไว้ตัดสินใจเลยได้เลยนะครับ พอมาดูปุ๊บแบบ เออ เรารีวิวให้ดูจริงๆ
อ่า
ว่าเราเลือกมาแล้วของของเรา
อันนี้จะมีแบบ ความ ขมๆนิดเดียวแบบมันคุกกี้มันก็แบบไม่ได้หวานอะไรมากช็อกโกแลตมันก็หวานนิดหน่อย แต่ว่า จะไม่เท่าช็อกโกแลตปกตินะครับ ออกมามันจะแบบ หวานแบบขมๆแบบลงตัวนิดนึงถ้ากินกับนมนี่ก็คือแบบกินเพลินๆเลยนะครับ โอเค กินต่อ
อันนี้คือ อร่อยที่สุดแล้วใช่ไหม
อื ม
โอเคนะครับ ถ้าชอบนะครับก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ที่
คือคือทำมารีชอบ
ช็อปนะครับ ช่อง ที ที Family Shop นะครับ ที่ ลาซาด้า เท่านั้นนะครับ
โอเค
โอเค อร่อย
อร่อย
number one เยี่ยม